สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจิรวรรณพงษ์เจริญค่ะ
และครับผมนายนครินทร์เหล็กขาม วันนี้คน
เราสองคนเป็นผู้ดำเนินรายการเข้าพรรษาวันนี้ค่ะ แล้วด้านหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นขบวนของโรงเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หกค่ะ
เพื่อตั้งขบวนไปแห่เทียนพรรษาที่ สำนักสงฆ์เจริญธรรมพัฒนาจิต ครับ
เราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ถึงสำนักสงฆ์เอ่อเจริญธรรมพัฒนาจิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็รอขึ้นศาลาเพื่อไปทำบุญกันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะข้างหลังของเราก็จะเป็นภาพบรรยากาศของพี่ๆสี่หกเอ่อกำลังรับต่อแถวรับอาหาร แล้วก็รับน้ำอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะสภาพอากาศก็ฝนตกค่ะ เป็นอะไรที่เด็กป่าไม้สู้ชีวิตที่สุดเลยค่ะไปดูภาพบรรยากาศกันก่อนเลยค่ะ
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงเข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึ
ตอนนี้นะคะเราทุกเออน้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนก็ได้เออรับประทานของว่างเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปสัมภาษณ์พี่ๆน้องๆกันว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไป
ไปสัมภาษณ์เพื่อนๆเรากันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ครับครับ
เอ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อเม้งครับ
อยู่มอะไรคะ
มห้าทับหนึ่งครับ
ขอถามความรู้สึกเอ่อเดินจากโรงเรียนถึงวัดหน่อยค่ะ ว่ารู้สึกยังไงคะ
เอ่อสบายมากครับ
สบายมากเลยเหรอคะอ๋อสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องตงค่ะ
อยู่มอะไรคะ
มสี่ค่ะ
ขอถามความรู้สึกน้องตงหน่อยค่ะว่าเดินจากโรงเรียนมาถึงวัดเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
เหนื่อยค่ะ แต่ว่าแบบพอมาถึงแล้วมีของของกินรู้สึกดีเลยค่ะ
รู้สึกดีขึ้นเลยใช่ไหมคะโอ้ยขอบคุณค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อภูมิครับ
เอ่ออยู่มอะไรคะ
มสี่ครับ
ขอถามความรู้สึกเอ่อเดินจากโรงเรียนมาถึงวัดเนี่ยค่ะรู้สึกยังไงคะ
สบายครับชิวๆครับ
อ๋อรู้สึกสบายไม่รู้สึกเปียกไม่รู้สึกเหนื่อยเหรอคะ
ไม่ครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับ อะไรครับ
เอ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อสุวีครับ
สุวีอยู่มอะไรคะ
อยู่มห้าครับ
ขอถามความรู้สึกสุวีหน่อยค่ะ ว่าเดินจากโรงเรียนถึงวัดเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
เหนื่อยครับ แต่ว่าสนุกมากเลยครับ เป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อจีครับ
อยู่มอะไรครับ
มสี่ครับ
น้องรู้สึกยังไงแบบ เดินจากโรงเรียนมาถึงที่ที่วัดเนี่ย
อ่ะค่อนข้างเหนื่อยและชิลหน่อยครับ แล้วก็เปียกมากครับ
โอ้เปียกมากเลยเหรอขอบคุณครับ
โอ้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